จะได้แล้ว
อันนี้คือ ด่านมรณะสะพานเขาวงกต ไหนมั่ง
มันแบบว่ามีนักอวกาศคนหนึ่งอ่ะ
ล่ะ
เขาติดอยู่ที่นี่
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเรา จุดเริ่มต้นเราก็จะผ่านด่านเขาวงกตมา
และ
หมุนหมุนมาหมุนมาตรงนู้นแล้วหมุนไปเจอเอเลี่ยนตัวเขียวแล้วเราก็จะวนมาขึ้นสะพานนี่บอสใหม่ตามกินเราก็มา แต่ถ้าเรามาตรงนี้ลงมาจากสะพานนี้นี่คือนี่คือทางลัดแต่ทางลัดมันจะยากหน่อยมันจะมันจะมา ถ้าไปทางนู้นมันจะโค้งแล้วก็จะมี ด่านสะพาน หมุน
นรก
สะพานหมุน
หนูเล่นไม่เป็น
และเลยมานี่เราก็จะเจอทางแยกมรณะ ทางแยกมรณะเราจะนี่ทางแยกมรณะ เราจะให้ดูว่ามันแยกสองทาง เริ่มไม่ถูกเราก็ตรงมาเรื่อยๆเราก็ตรงขึ้นสะพานแล้วไปขึ้นยานหนีนู่นยานแม่อยู่นู่น เริ่มต้นได้ ไหน
วุตตาฟัก
ไม่เป็นไรถ้าไม่โค้งไม่ต้องจับมันเป่าที่ห้ามใช้มือ ไปเลยเราต้องเอาไปให้ชนะ
ผมต้อง ไอ้เจ้าเอเลี่ยนปากดี
ขึ้นสะพานได้ไหม ไปเร็วๆวนไปนู่นแล้ว เอา
ว่า
ไปโดนหลังคามรณะหลุด <laughs> ไหนอยู่ตรงไหนตรงนี้เออเดี๋ยวเอเลี่ยนจับ เป่าไป
เอเอเลี่ยน
ค่อยๆเป่า เราใช้สมาธิระวังโดนยาน
ยานเราพังแน่
ค่อยๆดีค่อยๆโดนดูด้วยเดี๋ยวมันโดน ขึ้นไหม โอ้ยล่วงสะพานตายเลยว่ะเป่าแรงเกินไป นี่
ทำไงต่อ
อ้าวก็เริ่มใหม่ไงแพ้ก็ต้องเริ่มใหม่
เริ่มจุดเริ่มต้นตรงนี้อีกเหรอ
ใช่
อืมไม่ยอมแพ้แน่
ขึ้นไปยัง ขึ้นไหมเนี่ย จะชนะไหมเนี่ย
ชนะแน่นอนครับ
เอาไป
อุ๊ย เจอเขา
ดูด้วยอย่าโดนสะพานเขาวงกตหัก ลูกมันใหญ่ไปหรือเปล่า เป่ายังไงแล้วเป่าไม่ไป แต่ค่อยใช้สมาธิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาเร็ว
ขอให้ผ่านด่านนี้ไปได้
ว้าล่วงอีกแล้ว
เฮ้ย ป๊า เอางี้ไหมถ้าเราเริ่มมาตรงนี้แล้วเราตายแล้วเราก็มาเริ่มใหม่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าตรงนั้นก็ได้
เริ่มใหม่ที่เดิม
โอ้โหกิ้งมาถึงนี่เลยเว้ย จำจำ ไอ้ตรงนี้ต้องเป่าแรงหน่อย สะพานหมุนมรณะ ไปละ
นี่
เอาผ่านนี่ว่า เอาไปไม่ต้องจับจับอีกอะ
นี่เว้ยเอเลี่ยน
ไป
แกจะจับฉันนั่นเหรอไม่มีวันหรอก
เจจะไม่ไปทางลัดใช่ไหมจะไปทางตรงขึ้นสะพานใหญ่
ใช่ไง
เอาไป ขึ้นสะพานใหญ่ โอ้แพ้อีก
โอ้ต้องเริ่มที่เดิมเลยเริ่มจุดนี้เลย มา
อย่าภาคหนึ่งจบกันนะครับเพราะตายหลายตาแล้ว